วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ พอร์คช็อปนะคะเพนนีชอบแบบมีกระดูกกินแล้วมันได้อารมณ์มันสวยอะดูสิ หน้าตาดีนะคะหน้าตาดี มันต้องเค็มๆแล้วก็กระเทียมรุนแรงนะคะใช่เลยค่ะใช่เลย เราก็เอาอันนี้ลงไปอาบนะคะโอ้โห perfection สุกพอดีเป๊ะ มันอร่อยอะค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ พอร์คช็อปนะคะแต่ pork chop เนี่ยซอสอะไรดีถึงจะถูกใจนะคะเพนนีว่าซอสครีมกระเทียมเนี่ยน่าจะโดนใจเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ วิธีทำก็ง่ายมากๆนะคะ ตามสไตล์ครัวโควิดนะคะเดี๋ยวเพนนีจะ ไล่ให้ดูแต่ละอย่างเลยนะคะอ่ะวัตถุดิบนะคะนี่ก็คือ พอร์คช็อป เพนนีชอบแบบมีกระดูกเนาะมีกระดูกเนี่ยจะสุกยากหน่อยแต่เพนนีว่ามันแบบกินแล้วมันได้อารมณ์มันสวยอะดูสิ ได้อารมณ์มันจะสุกยากหน่อยเพราะฉะนั้นเวลาก่อนเอาออกมาทำเอาออกมาไว้ที่อุณหภูมิห้องประมาณสักครึ่งชั่วโมงเนาะ15ถึง20 ถึง 30 นาทีเนาะหมูมันจะได้ไม่เย็นไปจะได้แบบพอข้างนอกเกรียมแล้วข้างในจะได้สุกพอดีนะคะ ส่วนผสมของ ซอสนะคะ อ่ะกล้องตามมานิดนึงนะคะ น้ำมันวันนี้เพนนีใช้อันนี้ เพราะว่าอาจจะมีไฟแรงนิดนึง นะคะก็ใช้คาโนล่าแล้วก็มี ครีม ผักชีเพื่อความสวยงามเนยกระเทียมกระเทียมนี่แล้วแต่ชอบเลยนะคะเพนนีเตรียมมาเยอะมากแล้วก็ มะนาวเหลืองมะนาวเหลืองนี่เปลือกถูกใช้แล้วเห็นไหมคะ แล้วก็ใบไทม์เห็นไหมคะว่าน้อยมาก minimal minimal ตามสไตล์ครัวโควิดแล้วก็ สต๊อกไก่ สต๊อกไก่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดหมูให้ดูก่อน เห็นไหมว่ามันจะมีเนื้อติดอยู่ตรงนี้ เนื้อ ไม่มี อันนี้เพนนีทำความสะอาดแล้วเอ๊ะแต่ความจริงบางคนชอบแทะเนื้อเนาะ ใช่ไหม แต่ไม่ได้นะคะถ้าเกิดส่ง ทำอาหารตอนสอบส่งแบบนี้นะคะโดนหักแต้มกระจุยกระจายค่ะต้องทำความสะอาดให้เห็นไหมคะว่ามันขาวนวล สะอาดมากนะคะ เดี๋ยวกับคอตตอนบัตรดูอันนี้นะคะเดี๋ยวเพนนีจะถอนวิธีทำความสะอาดเนาะแต่สำหรับใครที่แบบชอบแทะกระดูกก็ไม่ต้องไปสนใจนะคะ อ่ะ นี่นะคะ เราก็แล่เนื้อออกก่อนเนาะเพราะมันค่อนข้างหนานะคะ พอมันถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะเอาไม่ค่อยออกแล้วล่ะ มีดมันจะเอาไม่ค่อยออกเพราะฉะนั้นนะคะต้องใช้มีดเล็กจริงๆมันมีมีดเขาเรียกว่า French bone นะคะเป็นมีดยาวๆเรียวๆนะคะ เพนนีหาไม่เจอ <laughs> ขออนุญาตอ่ะนี่เห็นไหม ต้องใช้มีดเล็กนะคะแล้วก็เจาะเข้าไป นี่นะคะ เจาะเข้าไปในเยื่อขาวๆ นี่นะคะ อาจจะลอกยากนะคะ เรา ปอกมันขึ้นมาเห็นไหมคะ ตรงนี้เป็นเนื้อเยื่อ เป็นเมมเบรน เนี่ย นี่ แล้วตรงนี้มันก็เราก็ปอกมันลงมานะคะ อันนี้เป็นเบสิกพื้นฐานนะคะ อยู่โรงเรียน ก็ต้องเรียนนะคะ พอปอกได้สักนิดนึงแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะดึงออก เหมือนดึงแว็กอะค่ะ ใครเคยแว็กตัวเองมั้งคะเนี่ยดึงปืดออกนะคะ แต่ว่าถ้าดึงด้วยมือเนี่ยมันจะลื่นมาก เราต้องใช้ตัวช่วยค่ะ นี่นะคะทิชชู่ หาทิชชู่เหนียวเหนียว มานะคะ จับ นี่นะคะ เห็นไหมเห็นไหมเพนนีดึง ดึง ใช้อันนี้ดึงนะคะ เพราะว่าถ้าใช้มืออะ ไม่สะอาดแน่ๆ เห็นไหมมันออกแล้ว เห็นไหม นี่นะคะ เดี๋ยวมันดึงมาลึกไปนะคะ เราตัดทิ้ง ระหว่างรอนะคะ กระทะร้อน เราจะเพิ่มความหนวกหูยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือการใช้ครกค่ะ กระเทียมนะคะ ชอบมากชอบน้อย อันนี้ประมาณ1หัวเนาะ เกินด้วย ตำให้ละเอียดนิดนึงนะคะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นเข้าไปแทรกอยู่เป็นซอสนะคะ เพราะว่าเป็น garlic sauce นะคะ ครกก็ควรจะมี2ครกนะคะ ไว้ตำของที่แบบ กลิ่นรสจัดจ้านกับตำของที่แบบ อาจจะเป็นอย่างอื่นที่กลิ่นไม่รุนแรงนะคะ เขาจะได้ไม่ปนกัน เดี๋ยวเชฟจะสับ ผักชี จะสังเกตนะคะ มีก้านมีอะไรด้วย เชฟเสียดายอ่ะเด็ดแต่ใบใช้อ่ะ เชฟใช้ก้านด้วย นะคะ ถ้ามันก้านเล็กๆก็โอเค เกลือพริกไทย อาหารฝรั่งไม่มีอะไรมาก ไม่ต้องหมัก อันนี้คือเพนนีชอบมาก โรยสูงๆนะคะ โรยสูงๆโรยสูงๆอันนี้ พริกไทยนะคะ หมูติดกระดูก เอาออกมาไว้ที่ข้างนอกก่อนเนาะ สักครึ่งชั่วโมงนะคะ มันจะได้สุกเร็วหน่อย ไฟมีเดียมไฮค่ะ เวลาอุ่นกระทะอุ่นกระทะเปล่าๆนะคะอย่าเพิ่งอุ่นพร้อมน้ำมันค่ะพอกระทะได้ที่แล้วค่อยเทน้ำมันนะคะ นี่นะคะ จับอย่างนี้นะคะวิธีวางนะคะ วางตรงนี้ใกล้ตัวแล้วก็ปล่อยไกลตัวนะคะน้ำมันจะได้ไม่กระเด็น หน้าตาดีมีชัยไปกว่าครึ่งรอแป๊บหนึ่งนะคะเขาบอกเวลาจี่เนื้ออะไรก็ตามนะคะ30วินาทีแรกอย่าไปพลิกมันนะคะอย่าไปยุ่งกับมันนะคะ หน้าตาดีนะคะหน้าตาดี อันนี้นะคะ พักไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราใกล้จะทำซอสพอทำซอสแล้วมันจะเร็วมาก เนย กระเทียม ใบไทม์
สีสวย
ได้ยินเสียงปรอปอแปะใช่ไหมคะ อันนี้เพิ่มความ หอม นี่เห็นไหมคะเชฟให้มันอาบเนยค่ะอาบเนยแล้วก็สมุนไพรกาลิก กระเทียม เดี๋ยวเราทำซอสก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะ ใส่ น้ำสต๊อก ไม่ใช่สิ เดี๋ยวตามขั้นตอนเดี๋ยวเพนนี่รีไฟก่อน ใช้กระเทียมไปหมดแล้ว ขอขโมยค่ะ ขอมานิดนึง ไฟยังอยู่นะคะ รสให้มันงวดงวดนะคะ ใช้กระทะใหญ่ก็จะได้เปรียบนะคะเพราะว่ามันจะได้งวดเร็วค่ะ ใครที่ชอบซอสแบบเหนียวเหนียวนิดนึง ใส่แป้งมันได้นะคะอันนี้เชฟไม่ได้ใส่เนาะ กระเทียมอันนี้นะคะ เพนนีคิดว่าเพนนีจะเอาไปรัวๆในกระทะก่อน มันจะได้กลิ่นแรงๆนะคะ ถ้าใครไม่ชอบกระเทียมแรงไป กลัวกระเทียมแรงไป ไม่ต้องนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเพนนีรัวๆกันนิดนึง อันนี้เดี๋ยวผัดผัดผัดนิดนึงนะคะ ก่อนนะคะ แล้วก็เทลงในนี้ค่ะ เกลือพริกไทยค่ะ แค่นี้ก็เหนียวแล้วนะ ทีนี้ว่าไม่ต้องไอ้นี่หรอก ขอชิมก่อนนะคะ มันต้องเค็มๆแล้วก็กระเทียมรุนแรงนะคะ ใช่เลยค่ะ ใช่เลย เราก็เอาอันนี้ลงไปอาบนะคะ เอาอันนี้ลงไปอาบนะคะ เอามาตรงนี้ดีกว่า มีคนอยากกินค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ หมูปิ้ง ได้เวลากิน โอ้โห perfection สุกพอดีเป๊ะ นุ่มนุ่มนิ่มนิ่ม นุ่มมาก สุกพอดีเลย มันอร่อยอะค่ะ ขอประทานอภัย ก็ไม่มีอะไรยากเลย อร่อยด้วย เดี๋ยวเพนนีจะไปกินต่อให้หมดนะคะ พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ